การปลูกไม้ลงกระถางนะครับนอกจากจะประหยัดพื้นที่แล้วครับหากดูแลดีก็จะทำให้ไม้เติบโตเร็วนะครับควบคุมคุณภาพและให้ผลเร็วกว่าการปลูกลงดินครับเป็นการเพิ่มมูลค่าต้นไม้นะครับไปติดตามจากรายงานของคุณชุติมาอนันตสวัสดิ์ครับ
ไม้ผลในสวนของอาจารย์พิชัยสมบูรณ์วงศ์นักวิชาการแห่งมหาวิทยาลัยแม่โจ้สามารถใช้มือเก็บผลได้ทุกต้นเพราะควบคุมความสูงได้จากการตัดแต่งให้น้ำให้ปุ๋ยเช่นเดียวกับไม้ผลที่ปลูกในภาชนะ ไม้ผลที่ปลูกไว้ในภาชนะในสวนมีทั้งถังน้ำคูลเลอร์น้ำหม้อที่ใช้การไม่ได้ถังซีเมนต์หรือจะปลูกไว้ในกระถางตามปกติแต่ที่น่าแปลกอย่างหนึ่งคือไม้ที่ปลูกไว้ให้ผลดกโดยอาจารย์พิชัยบอกว่าข้อดีของการปลูกไม้ผลลงในภาชนะสามารถควบคุมคุณภาพผลผลิตบังคับให้ออกดอกออกผลได้ง่ายต่อการควบคุมแมลงและวัชพืช
เสร็จแล้วผสมดินส่วนหนึ่งขี้วัวส่วนหนึ่งเปลือกข้าวสองส่วน ให้ดินมันโปร่ง พอดินมันโปร่งปุ๊บจับเอาต้นไม้ผลหลากหลายใส่ในภาชนะเนี่ย เสร็จแล้วมันเครียด มันเครียดมันก็จะออกลูกตลอดทั้งปี
การปลูกไม้ลงในกระถางสำคัญอยู่ที่การเตรียมวัสดุปลูกให้มีคุณภาพประกอบด้วยดินหนึ่งส่วนแกลบสองส่วนมูลวัวหรือมูลควายหนึ่งส่วนนำมาคลุกเคล้าผสมกันเมื่อนำไม้ลงในกระถางให้ใช้วัสดุคลุมดินอาทิเช่นฟางข้าวเก็บความชื้นในดินทำให้ไม่ต้องรดน้ำบ่อยและช่วยป้องกันวัชพืช
แล้วก็นอกจากปลูกต้นไม้ไว้เอาผลผลิตมันแล้ว สามารถจะเป็นไม้ประดับในกระถางได้ เคลื่อนย้ายไปไว้ที่ไหนของมุมบ้านก็ได้ คายออกซิเจน ดูดคาร์บอนไดออกไซด์ อืม แล้วก็มีไม้ผลไว้รับทานตลอดปี อืม
การปลูกไม้ผลลงในกระถางหากไม้ผลออกผลก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าจากการขายกิ่งตอนเพียงราคาไม่กี่สิบบาทเป็นไม้กระถางระดับราคาตั้งแต่ร้อยบาทไปจนถึงระดับพันบาทได้ไม่ยากชุติมาอนันตสวัสดิ์สำนักข่าวไทยอสมท
ยาฆ่าแมลงก็เข้าไม่ถึง ที่เอากล้องลุงอะถ่าย กล้องลุงตอนโต๊ะมานะ
รายงาน